แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาแล้วนะคะ สำหรับกรอบระยะเวลา ดีเดย์เปิดลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลายคนคงบอกว่า อ้าว ไหนบอกว่าจะเป็นเดือนตุลาคม ทำไมเปลี่ยนมาเป็นพฤศจิกายนแล้ว ก่อนไปรับชมรายละเอียดว่าทำไมนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยอัปเดตความคืบหน้าจากนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ได้เปิดเผยว่าการลงทะเบียนโครงการ Digital Wallet สำหรับกลุ่มประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน คาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ผ่านธนาคารเฉพาะกิจของรัฐได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยจะมีข้อสรุปที่ชัดเจนภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งนี้สาเหตุที่มีการเลื่อนเปิดลงทะเบียนในกลุ่มนี้นะคะ เป็นเพราะการเปลี่ยนรัฐบาลทำให้คณะกรรมการที่แต่งตั้งชุดเดิมพ้นจากตำแหน่ง จึงต้องรอการประชุมคณะกรรมการชุดใหม่ให้เรียบร้อย ซึ่งระบบการลงทะเบียนผ่านแบงก์รัฐได้เตรียมพร้อมหมดแล้ว ก็คาดว่าในเดือนพฤศจิกายนน่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ สำหรับการเดินหน้าโครงการ Digital Wallet ในเฟสสอง นายจุลพันธ์กล่าวว่ายืนยันว่ารัฐบาลทำต่ออย่างแน่นอนและประชาชนที่ลงทะเบียนจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทถึงมือครบถ้วน แต่จะเป็นทั้งก้อนหรือแบ่งให้ แล้วจะมีการดำเนินการในกรอบระยะเวลาใดนั้นขอสรุปหลังมีการประชุมก่อน ทั้งนี้ยังยืนยันเป้าหมายว่าจะมีการพัฒนาระบบการจ่ายเงินแบบ Payment System ที่เป็นแบบ Open Loop นะคะ ซึ่งจากการดำเนินโครงการเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับประชาชนกลุ่มเปราะบางไปแล้วเบื้องต้นพบว่ามีการกระจายตัวของเม็ดเงินได้ดี และมีรอบการหมุนที่เร็ว กระตุ้นให้การค้าขายทั่วประเทศให้มีความคึกคักมากขึ้น นี่คือความคืบหน้าล่าสุดสำหรับการเปิดให้ลงทะเบียนรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ล่าสุดเผยออกมาแล้วนะคะว่าเป็นพฤศจิกายนไม่ใช่ภายในตุลาคมนี้ อัปเดตโดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะ